เอาละครับท่านผู้ชมครับผมที่เต็มปากเนี่ยผมชิมลูกเดือยต้มนะครับเพราะว่าเมนูนี้อย่างที่บอกเป็นเมนูชีวจิตนะครับและลูกเดือยเนี่ยมีสรรพคุณเป็นยาเย็นนะครับแล้วก็มีฟอสฟอรัสสูงมากนะครับบำรุงตับไตทุกอย่างเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมนูนี้ก็มีส่วนผสมของเห็ดห้าชนิดด้วยกันซึ่งเห็ดนี่ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยในการป้องกันโรคมะเร็งด้วยนะครับ
ว้าว ใช่แล้ว รวมๆแล้วเนี่ยเมนูนี้เนี่ยชื่อว่าอะไรคะเชฟคะ
จริงๆแล้วเป็นซุปลูกเดือยเห็ดนั่นเองนะครับเป็นแกงจืดคล้ายๆแกงจืดแต่ผมทำสไตล์เป็น
โอ้
เป็นคอนซูเม่เป็นอิตาเลียนนิดๆนะครับโดยใช้แผ่นเกี๊ยวซึ่งแผ่นเกี๊ยวก็
อ่าฮะ ค่ะ
ก็ทำมาจาก แป้ง สาลี
อ่าฮะ
นะครับซึ่งก็เป็นนิดๆนะฮะซึ่งจานนี้เนี่ยจะเน้นที่เห็ดกับลูกเดือยนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็จะเอาเห็ดทั้ง
อือฮึ
ห้าชนิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อย่างน้อยสามชนิดขึ้นไปท่านผู้ชมเพราะว่ามีการวิจัยแล้วถ้าเกิดเห็ดสามชนิดขึ้นไปเนี่ย
อยู่รวมกันแล้วจะกินแล้วมีประโยชน์
ใช่ ถ้าเกิดคนสามคนอยู่รวมกันแล้ว
หนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคน อะไรดีคะ
สามคนหายเหมือนกัน
<laughs> สองคน
สามคนหาย
สามคนสบาย
สามคนสบายเหรอโอเคตอนนี้มีก็
ใช่แล้ว
ขอกระทะตั้งตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยเดี๋ยวหนูจัดให้
นะฮะ
ฟึบฟึบ
ท่านผู้ชมผมจะผัดเห็ดกับน้ำมันมะกอกนะครับ
นี่เนาะ โอเค
โอ้เห็นไหม
อันนี้เหมือนกริลเบาๆใช่ไหมคะ
จะผัดเลยฮะจะกริลนะครับแต่ผัดแห้งๆ
หรือผัดจริงจังหนูจะได้ตั้งไฟถูกเอากลางๆ
เอาเอาเอาแรงเลยครับเอาไฟแรงเลย
หรือว่าแรงๆเลย โอเคไฟแรงเหมือนเชฟเลยใช่ไหมคะ
เพราะมันจะ ประมาณนั้นนี่นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอให้ กระทะน้ำมันหายไปก่อนนี่มีเห็ดรวมแล้วผมใช้ท่านผู้ชม ใช้ใบโหระพา หรือท่านผู้ชมใช้มี Italian basil ก็ใช้ Italian basil ได้เพราะว่าจะทำให้หอม น่ารับประทาน นะครับ แล้วก็ นะครับ ยอดใบโหระพาไป
โอเค
หอมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะหอมมาก ใบโหระพา
จะผัดสไตล์ออกกริลกริลหน่อยๆนะครับ
ค่ะ โอ้โห โอ้โห
ไฟแรงเลยนะครับตอนนี้ไฟแรง
กลิ่นแบบ สมุนไพรจริงจัง เข็ดแบบ อ่าฮะ
นะครับปรุงด้วยพริกไทย
กลิ่นแบบชีวจิตสุดๆเลยค่ะ
นะ แล้วก็
เกลือ
มีเกลือนะครับ ซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมเวลาทานอาหารที่สุขภาพเนี่ยไม่ควรจะเค็มจัดนะครับ
อือหือ
คืออาหารสุขภาพไม่ไม่รสไม่ค่อยจัดนั่นเองนะครับรสค่อนข้างจะพอดีพอดีเราให้หอมเพื่อชูรสหน่อย แล้วนี่หัวใจสำคัญเลยครับท่านผู้ชม
ลูกเดือย
ลูกเดือยใส่ลงมา
น่ารัก
นะ
แปลกพิลึก
นะฮะ แล้ว ผัดให้ออกกิวๆสไตล์กิวๆนิดนึงนะครับ
ค่ะ โอ้โหคั่วคั่ว
แต่เชฟเขาใส่น้ำซุปไปนิดนึงนะครับเพื่อว่าจะให้ลูกเดือยได้นิ่มลงไปหน่อย นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยผัดให้แห้ง เอาละ ช่วงที่รอ
รสชาติออกเป็นไงคะ
ซีอิ๊วขาวนี่แนะนำแนะนำให้ใช้เห็ดหอมเพราะว่าจะมีจะได้ชูรสของเห็ดด้วยนะครับ
ซีอิ๊วเห็ดหอมอือฮึ
เชฟเติมพริกไทยนิดนึง เอาละ ที่คนผัดชิมบ้าง นะฮะ จริงก็จริงๆก็อร่อยแล้วนะท่านผู้ชม
ต้องออกเค็มนิดๆใช่ไหมคะ
ไม่เค็มมากครับ มีรสชาติ
อืม
อยากให้ลูกเดือย ได้
นิ่มกว่านี้
ได้นิ่มกว่านี้ นะฮะ เอาละ
โหเมนูนี้ถ้าดูดีๆเนี่ยไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ
ไม่มีครับเพราะว่าอาหารชีวจิตก็จะต้องหลีกเลี่ยงด้วยว่าเนื้อสัตว์ที่ย่อยยาก
เพราะว่ามันย่อยยาก
ใช่ส่วนมากก็นิยมทานปลา
ดีเลย
นะฮะเนื้อสัตว์ใหญ่ๆแต่ไม่ค่อยทานกัน
เพราะบางทีเนี่ยเนื้อสัตว์ก็ถึงจะดูว่าเหมือนจะไม่ใส่สารอะไรจริงๆก็มีผสมผสมนิดนึง
ก็มีก็มีครับ เอาละผมขอตอกไข่แดง ไว้สัก
ไว้เตรียมห่อเกี๊ยวใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
เอาละ
เอาให้แห้งนิดหนึ่ง พอได้ที่แล้ว
ได้เลยนะคะ
นะครับ ผมขอ นะ
ต้องเอาไปวางไว้ให้มันแห้งก่อน
ให้เย็นนิดนึง
เอ้ยให้เย็น
ให้เย็นนิดนึงก็ได้ ผมก็จะต้ม
น้ำซุป
น้ำซุปที่เป็นจามสต๊อกไก่นะครับ นะครับ ท่านผู้ชมในตัวน้ำสต๊อกสต๊อกเนี่ยผมจะใช้ก้านเห็ดหอมใส่ลงไปนิดนึง
ค่ะ
นะครับแล้วผมจะมีพริกไทยใส่นิดนึง นะฮะผม ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึงแล้วก็ ซีอิ๊วขาว เล็กน้อยนะครับ อ่า ซึ่งตอนนี้กลิ่นเห็ดหอมยังไม่ออก แต่ก็จะมี น้ำ ซุปรสไก่เนี่ยมันเป็นเพราะเราต้มน้ำซุปรสไก่ที่เข้มข้นไว้แล้ว นะฮะ
เข้มข้นมาก
นะครับ เอาละช่วงที่รอนี้เราเปิดไฟอ่อนๆนะครับตัวนี้ผมเตรียมต้มน้ำไว้สำหรับลวกเกี๊ยวแล้วเอาละครับตอนนี้ไส้เราเย็นแล้วเรามาห่อเป็นไส้เป็น
ค่ะ ค่ะ
ลาวิโอลี่กัน มีลูกเดือยมีเห็ด
เป็นอันครบ คำน้อยน่ารักพอดีคำ
ตัวนี้
ใช้ไข่
ใช้ไข่แดง
สี่เหลี่ยม
ทาที่สี่เหลี่ยมตัวนี้เลยท่านผู้ชม
รอบแผ่นเกี๊ยว
นะครับ เสร็จแล้ว เอาอีกหนึ่งแผ่น
ประกบ
ประกบลงไป เอาปิดสี่ด้าน พยายามปิดสี่ด้านปิดตัวนี้สี่ด้านนะครับ
โอเค ไม่ปิด น้ำก็เริ่มจะสุกแล้ว จริงๆการห่อเกี๊ยวก็มีหลากหลายอย่างแต่ว่าก็ต้องดูเกี่ยวกับอาหารประเภทที่เราทำด้วยว่ามันควรห่อแบบไหนนะคะ
ใช่ครับอันนี้ห่อเป็น ลักษณะเป็นซุป ก็จะตัดแบบ
ตัดขอบออก
อ่าตัดขอบออก
อืมอย่างนี้ตัดเพื่ออะไรคะเชฟคะ ให้แผ่นมันเล็กลงหรือว่า
ให้แผ่นมัน มันเท่าๆกัน
มันจะมี ความพิเศษยังไงหรือเปล่า
นะครับ ให้แผ่น ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ตัดก็ได้นะครับ
แต่มันก็จะออกมาไม่สวยเท่าไหร่อันแต่อันนี้เนี่ยตัดปุ๊บเท่ากันปั๊บ ก็จะดูสวยงามกว่า
นะครับ ก็จะดู
เรียบร้อยกว่า
ก็จะดูเรียบร้อย
อ่า
นะครับเวลาใส่ถ้วย เอาละ
โอเค
ได้หกแผ่นแล้วน้ำตอนนั้นเดือดยังไง
เรียบร้อยแล้วค่ะเดือดแล้ว
เดือดแรงไหมเดือดแรงไหม
แรงเลยอ่ะ
แรงไหมเอ่ย พอน้ำเดือดแรงๆเนี่ยเราลงเลยท่านผู้ชม สอง อ่ะ ไส้ข้างในสุกแล้วแผ่นเกี๊ยวสุก สุกง่ายมาก
อือฮึ
ตอนเนี้ย มาชิมน้ำซุปให้อีกทีหนึ่ง ว่าตอนนี้น้ำซุปได้กลิ่นหอมเพิ่มขึ้นไหมนะครับน้ำซุปตัวนี้ก็ จะมีพริกไทยดำ นั่นเสร็จ
อือฮึ
นะครับ พอสุกแล้ว
ดีแล้วแหละ
ซึ่ง เส้นนุ่มแล้วท่านผู้ชมจะเห็นว่า ตัวนี้ผมก็จะ นำลงในถ้วยซุปเลยนะครับ
อืม
ซุปใสๆนะครับ เอาละ นะครับเอาละ ก็ให้ลอยไปอย่างนี้เสร็จแล้วก็
ตกแต่งเช็ดจาน
เช็ดจานเรียบร้อยท่านผู้ชม
เรียบร้อย
ตัวนี้ผมก็ จะจัดการ เรียงเสิร์ฟ
นี่
กับ นะครับลูกเดือย ถ้าเกิดลูกเดือยตัวนี้ต้มสุกแล้วนะครับ สำหรับผม ผักชีไม่ต้องใส่นะครับผมขออนุญาตใส่พริกไทยเล็กน้อย
อือฮึ
นะฮะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ซุปลูกเดือยเห็ดรวมนั่นเอง
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เชฟเอามาฝากกันเกี่ยวกับสุขภาพล้วนๆรับรองว่าสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้หญิงเนี่ยจะต้องถูกใจแน่นอนหรือว่าคุณผู้ชายที่รักสุขภาพแล้วกำลังลดน้ำหนักอยู่สามารถที่จะทานได้ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะวันนี้นะคะรายการ
ครับ ครับ
Chef Table เนี่ยยังมีอีกสองเมนูเอามาฝากกันแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้านะคะจะเป็นเมนูอะไรนั้นไปพักกันสักครู่เดียวค่ะ